สวัสดีครับ เราก็จะพาไปเที่ยวชมหุบเขาในเมืองจีนกันนะฮะ ก็ผมก็เลือกภูมิประเทศที่มีความสวยงามในประเทศจีนนะฮะ ก็มีภูเขาแล้วก็มีที่ราบซึ่งอยู่ระหว่างเทือกเขาสองเทือกนะฮะ ก็อันนั้นเรียกวัลเล่นะครับ ก็หุบเขาเนี่ยนะฮะก็ เป็นบริเวณแอ่งระหว่างเขานะฮะมักมีแม่น้ำไหลผ่านตรงกลาง นะฮะ หุบเขา เป็นแอ่งที่มีความยาวเนี่ยฮะมากกว่าความกว้างแล้วก็มันจะเป็นดูจากดาวเทียมมันก็จะยาวๆ เราก็เอาเครื่องบินเนี่ยฮะไปบินนะครับส่วนมากแล้วบริเวณหุบเขาเนี่ยฮะจะลมแรงนะเคยนำเครื่องบินเล็กๆไปบินแล้วเนี่ย ลมมันก็จะพัดเนี่ยทำให้มันแกว่งไปแกว่งมาส่วนมากบินไม่จบ นะฮะบินไปบินมามันก็จะ ทำเครื่องตกซะก่อนนะฮะก็เลย ต้องมาใช้เครื่องลำใหญ่ๆอย่างนี้บิน ซึ่ง ในความเป็นจริงเนี่ยเราก็จะไม่บินต่ำขนาดนี้นะแต่ว่านี่มันเป็นการบินชมวิว แล้วก็จะบินให้ต่ำนะถ้าเกิดผมกดเข้าไปในห้องคนขับ หรือนักบินนะฮะ ก็จะมีเสียงเตือนอยู่ตลอดเวลาว่าเราบินต่ำเร็วเกินไปนะเพราะฉะนั้นมุมมองส่วนมากผมก็จะใช้มุมมองภายนอกเครื่องบินอันนี้ นะก็จะบินให้ชมมันไปทั่วๆก่อนนะฮะ เวลาเรามาเที่ยวเมืองจีนนะฮะ เรามาเที่ยวเมืองจีนเนี่ย ก็ส่วนมากเราก็จะไปไหนบ้าง ไปปักกิ่งไปเซี่ยงไฮ้ไปฮาร์บินเซินเจิ้นนะฮะยูนนาน อะไรพวกนี้นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปเที่ยวหุบเขาเนี่ยนะฮะผมก็จะแนะนำว่าเรา จะไปหุบเขาไหนกันบ้างก็มีเอา7แห่งแล้วกันนะครับ7แห่งสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติในประเทศจีนนะฮะ ก็อันแรกก็คืออุทยานธรณีวิทยาจางเย่ ก็เป็นภูเขาที่มีลวดลายสีสันสวยงามแปลกตา ก็ถ้าเกิด search ใน Google ก็ใช้คำว่าหุบเขาสีรุ้งนะฮะ เกิดจากหินทรายแดงเนี่ยถูกชะล้างลมกับฝนกลายเป็นสีอย่างที่คนเห็นกัน ก็สวยงามนะครับก็อยู่ทางเหนือของประเทศจีน มาชมกันแห่งที่2นะก็คือหุบเขาเทียนจื่อ ตั้งอยู่ในมณฑลหูหนานนะไม่ว่าจะเป็น น้ำฝนลมแสงแดดเนี่ยกัดกร่อน หินปูนนะจนเปลี่ยนเป็นสภาพ เสาหินปูนสูงนะฮะในพื้นที่67ตารางกิโลเมตร แล้วก็เรียกว่าที่สูงๆตรงนี้เนี่ยฮะหุบเขาเทียนจือเนี่ยมีบริการ cable car ไปจุดชมวิวได้ด้วยบางคนก็เดินไม่ไหวก็ขึ้น cable car ไป อันที่3นะครับก็คือหุบเขาหวงซานนะฮะใครที่ดูหนังจีนกำลังภายในก็จะได้ยินชื่อนี้อยู่บ่อยๆนะฮะ ก็ใครที่จะได้มาเห็นสถานที่จริงนะฮะหุบเขาหวงซานเนี่ยก็เป็นแนวเทือกเขาเนี่ยตั้งตระหง่านอยู่ทางตอนใต้ของมณฑล อันฮุยนะฮะโขดหินเนี่ยคล้ายเสาหินตั้งสูงสลับไปมาแล้วก็มีเมฆหมอกบางๆมีความสวยงามตามธรรมชาติมากเลย นะครับ โอเคประเดี๋ยวผมก็บินไปสักพักผมก็จะหาทิศทางสนามบินลงแล้วนะฮะ ที่เรามาบินอยู่เนี่ยเป็นมณฑลยูนนานนะฮะเป็นมณฑลยูนนาน นะครับก็เป็นบินประกอบเฉยๆนะแต่ว่าประเดี๋ยวจะพาไปบินให้ทั่วเลยนะหุบเขาต่างๆโอเคมาต่อไปนะฮะก็คือหุบเขาของแม่น้ำแยงซีนะฮะ ก็เป็นแม่น้ำสายสำคัญของเมืองจีนก็ใหญ่เป็น อันดับหนึ่งของประเทศจีนเลยแล้วก็เป็นอันดับ3ของโลกนะฮะความยาวของแม่น้ำแยงซีเนี่ย 6,380 กิโลเมตรนะสองฝั่งเป็นทิวทัศน์เมืองนะ มีเขื่อนมีเขา รายล้อมนะก็มีความสวยงามมาก ต่อไปนะครับก็คือหุบเขาจิ้วจ่ายโกนะในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยก็จะมีความสวยงามเป็นอย่างมากเลยนะฮะจะมีสีสันหลายๆสีของใบไม้นะฮะ เราจะเห็นความสวยงามของธรรมชาติเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่อนุรักษ์ธรรมชาติด้วยนะฮะ มีความงดงามมีทะเลสาบเป็นแสนสวย แล้วก็ใบไม้เนี่ยก็จะเป็นสีแดงบ้างสีเหลืองบ้างสีเขียวบ้างมันตัดกับสีทะเลสาบสีน้ำเงินสีเขียวสุดๆเลยนะฮะ ก็ตั้งอยู่บริเวณ ทางตอนเหนือของมณฑลเสฉวน นะฮะ ต่อไปนะฮะอันที่6ก็คือหุบเขาเทียนเหมินนะตั้งอยู่ในมณฑลหูหนาน นะก็ใครมาถึงที่นี่ก็เรียกว่าเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยนะเพราะว่าได้รับฉายาว่าประตูสวรรค์นะแล้วก็เป็นหนึ่งในภูเขาที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศจีนเลยแล้วก็นั่งกระเช้าลอยฟ้าได้นะฮะ ก็แล้วก็เดินบนทางเดินกระจกนะ มีความหวาดเสียวนะซึ่งผมก็จะไม่ชอบเดิน เพ <laughs> ราะมันเสียวเกินไปนะฮะต่อไปนะฮะอันที่7ก็คืออุทยานแห่งชาติ หวงหลงนะฮะก็คือ เป็นมรดกโลกที่สวยงามมีแนวหินสีเหลืองอยู่ทั่วบริเวณสันเขาเดี๋ยวผมจะพาไปบินชมนะครับ ก็ เรียกว่าหิมะตกคลุมตลอดทั้งปีนะฮะแล้วก็มีหมีแพนด้าด้วยนะฮะโอเคก็เป็น7อุทยานแห่งชาติที่เป็นหุบเขานะที่ วันนี้เรามาแนะนำกันนะก็ใคร อยากไปกับทัวร์นะขี้เกียจไปเองก็ไปซื้อกับทัวร์เอาเลยนะฮะอันนี้ผมก็มาบินให้ชมกันเล่นๆนะเพลินๆนะครับตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินแล้วนะฮะสนามบินเราก็เตรียมลดระดับนะฮะซึ่งทุกครั้งเวลาเราบินเราก็จะต้องลุ้นนะว่าเราจะลงได้ เรียกว่านุ่มหรือเปล่านะบางครั้งเนี่ย ทำคลิปแทบตายนะฮะตอนลงจอด ทำเครื่องตก <laughs> หัวทิ่มนะฮะก็ มันไม่ work นะผมก็ต้องไป บินใหม่นะฮะ แต่ว่าคลิปอันนี้เนี่ยท่าทางจะบินแล้ว work นะลงได้ไม่เร็วมากนะครับก็เลยเอามาทำเป็นคลิปแล้วก็มาอธิบายแนะนำอุทยานนะฮะ หุบเขานะอุทยานแห่งชาติที่เป็นหุบเขาของเมืองจีน ให้ฟังกัน7แห่งนะฮะเผื่อใครจะไปเที่ยวในช่วงหน้าร้อนนะฮะก็ขึ้นเหนือไปเมืองจีนจะได้เย็นๆหน่อยนึงนะฮะถึงแม้มันจะไม่เย็นมากเท่ากับหน้าหนาวนะฮะ ก็จะได้ไอเย็นนิดๆหน่อยๆนะครับโอเคเราก็จะถึงพื้นแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะพยายามลงจอดให้นุ่มๆวันนี้ใช้การบินไทยนะฮะ ใช้เครื่องบินของการบินไทยวันก่อนใช้เครื่องของการบินอื่นนะพอไปลงจอดเนี่ยก็ไปขับในสนามบินนะฮะก็เจอเครื่องการบินไทยจอดอยู่ก็เลยไปจอดข้างๆซะเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าลงด้วยความเร็วที่ใช้ได้นะฮะไม่มีการเด้ง นะฮะบางครั้งเนี่ยเราลงช้าเกินไปก็เด้ง ลงเร็วเกินไปก็เด้งนะฮะมุมไม่สวยก็เด้ง เด้งง่ายมากๆเลยนะ นานๆถึงจะลงจอดได้เรียกว่าดีๆทีนึงนะฮะ นี่ขนาดไปเรียนขับเครื่องบินจากใน tutorial มาแล้วนะ <laughs> ขับมาเยอะมาก แต่ว่าในสถานการณ์จริงเนี่ยลมไม่เหมือนกันนะแต่ละที่ลมไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นบางทีก็ลงยากยิ่งอยู่ในหุบเขาเนี่ยลมแรง เราก็ถ่ายให้ชมกันหลายๆมุมนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมสุดท้ายแล้วก็เป็นมุมที่ผมชอบมากเลยเพราะว่ามันเห็นโลโก้นะเห็นชัดๆแล้วเห็นวิวไกลๆด้วยที่เป็นเทือกเขานะฮะ โอเคก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ